อ่าครับก็ สวัสดีวันหยุดนะครับเพื่อนๆอ่าเสาร์อาทิตย์นะ งานอดิเรกของเรานะครับมาทำงานที่เรารักกันดีกว่านะครับ อ่าวันนี้ก็จะมาพูดถึง การ ทำสีแท่นหลอดนะครับ ทำสีพวกเครื่องเสียง แท่นแอมป์หลอดที่เราออกแบบมานะครับว่า อ่าเทคนิคในการทำสีเนี่ย มีวิธีการอย่างไรนะครับสำหรับตัวเนี้ยผมจะเล่นแนวออกเป็นการไล่โทนสีนิดนึงกันนะครับเนี่ยครับ เพื่อนๆดูนะครับ จะเป็นออกแนว แต่ว่าที่จริงแล้วคอนเซปต์ก็คือจะทำเป็นแบบให้มันดูวินเทจดูเก่าๆนะครับแต่ว่า เออมาค้นพบว่าถ้ามาทำลายเนี้ยมันก็สวยดีเหมือนกันนะมันแปลกแหวกแนวดีนะครับ อันนี้แต่นี้ตัวเนี้ยผมทำเสร็จตั้งแต่ที่ที่แล้วนะครับแล้วก็เจาะเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็ลงอุปกรณ์บางส่วนนะครับนี่ ข้างล่างอันนี้ยังไม่ได้เห็นเป็นเม็ดนี่คือเป็นเศษอลูมิเนียมนะครับยังไม่ได้ ทำความสะอาดนะ เจาะรูไว้หมดแล้วครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์นะครับที่ลงไว้นี่ครับหลักพักสาย คือจะทำให้มันดูวินเทจนะครับ จะไม่ใช้อุปกรณ์สมัยใหม่นะ ด้านหลัง ด้านหน้าด้านหลังครับก็ประมาณนี้นะครับก็จะได้สีประมาณนี้นะ นี่ครับ <laughs> เวิร์กช็อปครับ ก็ทำกับพื้นนะครับนี่ครับสี โอ้ ก็ไม่ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ การทำสีแอมหลอดนะ ทำสีแท่นหลอดนะ นะครับ การเตรียมชิ้นงานก็ไม่ยากนะครับก็คือว่า วัสดุที่ผมใช้ทำแท่นหลอดเนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมแผ่น ซึ่งอลูมิเนียมแผ่นเนี่ยข้อดีของมันคือ มันแข็งครับแข็งแล้วก็ แต่ว่าในการเจาะเนี่ยมันจะเจาะง่ายนะครับ เหมือนว่าเจาะง่ายครับแต่ว่ามัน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 ก็แข็งนะครับนะครับผมใช้อลูมิเนียมสามมิล มันไม่เหมือนเหล็กนะครับคือเหล็กอ่ะมันมันมันแข็งแต่ว่ามันมันมันเจาะยากนะ คือ มันเป็นวัสดุอ่าเขาเรียกว่าวัสดุวัสดุวิศวกรรมนะครับใช่อลูมิเนียมผมว่า ง่ายต่อการทำงานมากกว่านะครับมากกว่าเยอะนะครับ อันนี้เตรียมวางหม้อแปลงนะครับวางหม้อแปลง นี่ครับเดี๋ยวพาไปดู อันนี้ สีครับ ผมใช้สีของแบบ ตามตลาดทั่วไปนะครับไม่ได้แบบเน้น สีแบบ พิเศษอะไรนะครับอ่าถ้าเพื่อนๆก็ จะลองทำสีดูผมว่ามันก็ไม่ยากนะครับแต่ว่ามันจะต้อง อ่าเตรียมพื้นผิวให้ดีในการเตรียมพื้นผิวของอลูมิเนียมเนี่ยผมก็จะใช้ เอ่อตัวกระดาษทราย เอาเบอร์สักหกร้อยครับให้ลูบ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 น้ำก่อนนะครับเพื่อให้คราบไขมันอะไรพวกเนี้ย ออกจากผิวของอลูมิเนียมก่อนแล้วก็ ค่อยๆรองพื้น รองพื้นไปครับสีรองพื้นของผมมันจะเป็นผมจะใช้นะครับเบอร์นี้ นี่ครับสีเทาหรือว่ามันจะมีรองพื้นโดยเฉพาะของมันก็มีนะครับมันจะบอกว่าน่าจะเป็น primer primer นะครับเอาไว้สำหรับรองพื้นนะครับ นี่ครับ ยี่ห้อบอสนี่นะครับ อ่าครับ นี่คืองานที่ หลังจากทำสีแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูการทำสีหม้อแปลงนะครับอันนี้กำลังพึ่งแดดไว้อยู่ นะครับการทำสีหม้อแปลง ก็จะใช้โทนเดียวกันนะครับนี่ครับ ทำสีหม้อแปลงใช้โทนเดียวกัน อันนี้อยู่กลางแดดนิดนึงนะครับนี่ครับ มันก็จะมี นี่ครับพวกสายไฟผมก็จะพันด้วยกระดาษไว้นะครับเพื่อที่ว่า เวลาเราพ่นสีลงไปเนี่ย สีจะได้ไม่โดนสายนะครับ นี่ครับ ก็จะได้สีประมาณนี้นะครับเนาะ เป็นโทนที่แปลกตานะครับก็คือผมก็คือเบื่อ เบื่อสีเดิมๆ ส่วนใหญ่ก็จะใช้สีดำสีเงินสีเทาสี นะครับซึ่งมันเป็นสีพื้นๆเนาะ บางทีเราก็ เบื่อนะครับ นี่ครับสีน้ำมัน สีน้ำมันผมก็ทำสีนะครับ เวลาเราเอาไปประกอบเข้าภายในแล้วอ่ะมันมันจะ มันจะสวยครับ นี่ครับการทำสีก็คือ ที่จริงแล้วการทำแท่นหลอดขึ้นมาแท่นหนึ่งครับแอมหลอดนะหนึ่งแท่นนะ มันเหมือนจะง่ายนะครับแต่ก็ขั้นตอนอ่ะเยอะพอสมควร นะครับดูเราดูแบบคนอื่นเขาทำทำไมมันดูง่ายจังวะแต่ที่จริงแล้วอ่ะอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับเยอะอยู่พวกสว่านเราเตอร์ ไขควงกระดาษทรายตะไบ ดอกสว่านชนิดต่างๆโอ้เยอะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าใครที่คิดจะทำเนี่ยก็ต้องแบบ มีความเป็นช่างนิดนึงนะครับ นะมีความรู้ทางด้านช่างอะครับ ทำแท่นหลอดเองเนี่ย นะครับ นะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันต้องเจาะรูเนี่ยครับพวกรูพวกเนี้ยนะครับ เราก็ต้องเจาะเองหมดนะครับเนี่ยครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ดอกสว่านนำก่อนแล้วก็ใช้โฮนซอนะครับ เจาะอีกทีหนึ่งเพื่อให้ได้ขนาด hole saw เนี่ยเราก็ต้องมีหลายขนาดนะครับ เราต้องซื้อมา การวาง layout ต่างๆ มันก็ต้องมีการวางแผนก่อนที่จะเจาะนะครับ คุณอาจจะมองว่า เอ๊ะทำไมแอมป์หลอดมันขายกันแพงจัง แอมป์หลอด DIY คนไทยเนี่ยขายแพง ซื้อของจีนดีกว่า แต่ผมว่าของคนไทยทำครับ จะดีกว่าของจีนนะ เพราะว่าของจีนเนี่ยอะไร อะไรที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นของปลอมเยอะครับ แล้วก็วัสดุ แล้วก็ตัวหลอดเนี่ย ผมว่าอย่างคนไทยเนี่ยจะใช้หลอดอาจจะเป็นหลอดหลอด use นะครับ หลอด not หลอด use เกณฑ์ดีอย่างเงี้ยครับ หลอด use ก็คือหลอดที่เขาใช้งานแล้ว แต่ว่าเวลานำเอามาวัด เอามาวัดกับเครื่องวัดค่าหลอดอย่างเงี้ยครับ เกณฑ์ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้อยู่ หรือว่าบางท่านอาจจะใช้วิธีการวัดกระแสที่คาโทด อ่าตัวนี้ก็เราก็จะรู้เหมือนกันนะครับ ว่าตัวหลอดเนี่ยมันอ่าเกณฑ์เป็นยังไงนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอ่า DIY ของคนไทยเนี่ยจะจะไม่ใช้หลอดจีนเลยนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็น ก็จะเป็นหลอดพวกญี่ปุ่น หลอดของ ยู เอส เอ นะครับ หลอด ยู เอส เอ หรือหลอดของรัสเซียพวกนี้ครับ คนไทยจะใช้นิยมใช้แบบนี้ ซึ่งคุณภาพเนี่ยมันจะดีกว่าหลอดจีนเยอะครับ แล้วก็คุณภาพเสียงเนี่ยต่างกันเยอะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยที่ผมชอบชอบหลอดของอ่ายี่ห้อถ้าเป็น EL34 นะครับ ผมชอบของอ่า อาร์ เอส ดี อาร์ เอส ดี เขาเรียกว่าถ้าเรียกสั้นๆก็คือนัก DIY เขาเรียกกันก็เป็นอ่า อาร์ เอส ดี หัวบุ๋มนะครับหลอด อาร์ เอส ดี หัวบุ๋ม EL34 ส่วนในภาคภาคไดหรือภาคปีเนี่ย ผมก็จะใช้หลอดนอกกระแสนะครับ ส่วนใหญ่แล้วแอมหลอดที่ทำทำกันเนี่ย ก็จะใช้ภาคปรีเป็นพวก สิบสอง เอ ยู เจ็ด สิบสอง เอ เอ็กซ์ เจ็ด สิบสอง เอ ที เจ็ด อะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าแอมหลอดที่ผมทำเนี่ย ผมจะไม่ใช้หลอดพวกนี้ครับ คือผมจะใช้หลอดนอกกระแส พวก EF หนึ่งแปดสี่ อี เอฟ แปดศูนย์ หรือพวกหลอดเจ็ดขานี่ครับ ที่ผมวางแผนไว้ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดเจ็ดขานะครับ แต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าจะใช้หลอดเบอร์อะไรนะครับ แต่ว่าหลอดมันก็จะราคาถูกหลอดละร้อยสองร้อยนะครับนี่ครับ ตัวนี้คิดคิดเอาไว้ว่าจะทำเป็นแบบอ่าขนานหลอดภาคหน้านะครับนี่ครับ ที่จริงเราจะใช้แค่สองหลอดก็ได้นะครับ แต่ว่าเนี่ยผมอยากให้มันสวยงามเนาะจะจะได้เกณฑ์เพิ่มขึ้นมา แต่ว่าเสียงเนี่ยเดี๋ยวต้องลองลุ้นอีกทีว่าจะดีไหมอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ลองขนานหลอดดูนะครับนี่ครับ <coughs> โอเคครับเพื่อนๆ ก็ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการแบบจัดเตรียมแท่นทำสีนะครับ สีแล้วก็ใช้สีสเปรย์ธรรมดานะครับ เออผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยครับเวลาเราลงสีเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเคลือบด้วยแลกเกอร์นะครับเนี่ย แลกเกอร์เนี่ยเขาจะเขียนว่า clear นะครับก็คือเป็นสีแลกเกอร์นี่แหละ แลกเกอร์เนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือว่าเวลามันเคลือบผิวสีที่เราพ่นลงไปแล้วเนี่ยทำให้ผิวสี มันติดแน่นนะครับแน่นขึ้นแล้วก็มีความเงางามนะครับ ครับเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ มาแนะนำในวันหยุดนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นทริคไปนะครับสำหรับผู้ที่แบบเริ่มต้นที่จะทำแอมป์หลอดเองนะครับ ก็คือถ้าเราทำเองเนี่ยมันก็ภูมิใจนะครับ เป็นฝีมือของเราเนาะ เอาง่ายๆคือมีตัวเดียวในโลกอะครับ ไม่เหมือนใครครับนี่ครับตัวเดียวในโลกไม่เหมือนใคร ได้ฝึกทักษะ ครับทำงานที่เราชอบนะครับ ว่างเว้นจากงานประจำนะครับนี่ครับ โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้า ถ้ามีอะไร อ่าจะมาแนะนำเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็ อ่าจะทำคลิป ไว้ให้เพื่อนๆให้ดูในช่อง YouTube ของผมนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นทริคเล็กๆครับของการทำแอมป์หลอดนี่แหละครับ ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับ